สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 12 เงินและบันทึกรายรับรายจ่าย หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ 7 การบวกและการลบจำนวนเงินค่ะ ในการบวกและการลบจำนวนเงินนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างกันไปพร้อมกันเลยค่ะ คุณครูมีกล่องนมนะคะ ราคา 65 บาท 50 สตางค์ มีกล้วย 87 บาทนะคะ นักเรียน แม่ซื้อ นมกล่องนะคะ 1 กล่อง และกล้วยหอม 1 หวี แม่ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ นะคะ คุณบอกว่า นำจำนวน 65 บาท บวกกับ 87 บาท ได้ 152 บาท 50 สตางค์ บวกกับ 0 สตางค์ ได้ 50 สตางค์ ดังนั้นแม่จ่ายเงิน 152 บาท 50 สตางค์ครับผม ซึ่งอะไรคะนี่ในการแปลงนะคะนักเรียน จำนวนหน้าจุดเติมในคำว่าบาท จำนวนหลังจุดเติมสตางค์นั่นเอง วิธีการคิดของคุณ ซึ่งคุณครูนะคะก็อธิบายวิธีการแสดงวิธีหาคำตอบได้ดังนี้นะคะ วิธีทำ เราก็ใส่หน่วยไว้ก่อนเลย หน่วยเรามีบาทกับสตางค์ใช่ไหม บาทอะเป็นหน่วยใหญ่กว่าสตางค์ ดังนั้นจึงเขียนด้านหน้า และสตางค์เป็นหน่วยเล็กกว่าบาท เราจึงใส่ด้านหลังนั่นเอง เขามีอะไรบ้างล่ะ เขามีอะไรคะ นมกล่องนะคะ บรรทัดแรกเราก็เขียนไปเลย นมกล่องราคา 65 บาท 50 สตางค์นั่นเอง ต่อมากล้วยหอม กล้วยหอมราคาเท่าไหร่คะ จำนวน 1 หวีเนี่ยราคา 87 บาท 0 สตางค์ ดังนั้นเขาถามว่าอะไร แม่ต้องจ่ายเงิน แม่ต้องจ่ายเงินก็มาสิ่งที่โจทย์ถามหาเขียนในบรรทัดที่ 3 ก็เป็นเอาจำนวนสตางค์บวกกัน แล้วก็จำนวนบาทบวกกัน 50 บวก 0 ได้ 50 5 บวก 7 เท่ากับ 12 ใส่ 2 ทด 1 8 บวกกับ 6 เป็น 14 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 15 ดังนั้นแม่ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนเงิน 152 บาท 50 สตางค์ ตามวิธีการคิดของคุณเลยค่ะ ในการบวกนะคะ นักเรียนเกี่ยวกับจำนวนเงิน เราจะต้องบวกหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ บวกในหน่วยเดียวกันก็คือจำนวนสตางค์บวกสตางค์ จำนวนเงินบาทบวกจำนวนเงินบาทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ โจทย์ข้อที่ 2 589 บาท 50 สตางค์ลบด้วย 124 บาท 25 สตางค์เท่ากับเท่าไหร่ แสดงวิธีการหาคำตอบได้ดังนี้หน่วยเรามีอะไรคะ บาทกับสตางค์อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องเงิน หน่วยของเงินก็มีบาทกับสตางค์นั่นเอง ก็จะเป็น 589 บาท 50 สตางค์ลบกับอะไรคะ 124 บาท 25 สตางค์ 5 0 ลบ 5 ไม่ได้นะทำการอะไรกระจายตัวด้านหน้า จากเดิมมีอยู่ 50 ก็เหลือ 40 จากเดิมมีอยู่ 0 บาท มี 0 สตางค์นะคะ ก็จะกลายเป็น 10 สตางค์ 10 ลบ 5 เท่ากับ 5 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 นั่นเอง ต่อมา 9 ลบ 4 เท่ากับ 5 8 ลบ 4 เท่ากับ 6 5 ลบ 1 เท่ากับ 4 นั่นเอง ดังนั้นตอบเท่าไหร่คะ 465 บาท 25 สตางค์นั่นเอง มาดูที่โจทย์ที่ 2 กันต่อ 1,000 ลบด้วย 645 บาท 75 สตางค์เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำบาทเนี่ยค่ะนักเรียนเขาไม่ใส่สตางค์เราจะรู้ได้ไงว่าเขามีกี่สตางค์เขาก็มี0สตางค์นั่นเองเขาไม่ใส่มาก็แปลว่าเป็น0นะคะนักเรียน โอเคใส่หน่วยบาทกับสตางค์เรียบร้อยแล้วก็ใส่ 1,000 กับ 0 ให้เรียบร้อย ทีนี้มาดูตัวลบของเราก็คืออะไรคะ645 บาท 75 สตางค์ก็ใส่ 645 บาทใต้บาทแล้วก็ 75 สตางค์ใต้สตางค์นั่นเอง ต่อมา0เนี่ยมันลบ 75 ไม่ได้เราก็ต้องกระจาย 1,000 ไปให้สตางค์ซึ่ง 1 บาทเท่ากับ 100 สตางค์นะคะก็จะกลายเป็น 100 สตางค์และเดิมที่มี 1,000 ก็ลบไป 1 ก็เหลือ 999 นั่นเอง ทีนี้ 100 ลบ 75 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 25 นั่นเอง นักเรียนต้องฝึกคิดแล้วนะคะใครที่ยังลบไม่ได้ต้องฝึกคิดได้แล้วเพราะว่านึกถึงเหรียญสตางค์4เหรียญเท่ากับ 1 บาท 3 เหรียญเท่ากับ 75 สตางค์แล้วก็ 2 เหรียญเท่ากับ 50 สตางค์ 1 เหรียญเท่ากับ 25 สตางค์ 100 สตางค์ลบ 25 สตางค์เท่ากับ 75 สตางค์ 100 ลบ 75 ก็เท่ากับ 25 เหมือนเช่นเดียวกัน ทีนี้มาดู 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 9 ลบ 4 เท่ากับ 5 9 ลบ 6 เท่ากับ 3 ดังนั้นตอบเท่าไหร่คะ 354 บาท25 สตางค์นั่นเอง ในการลบก็เหมือนกันกับการบวกค่ะก็คือจะต้องทำการลบในหน่วยเดียวกันก่อนก็คือลบหน่วยสตางค์ก่อนแล้วก็ลบหน่วยบาทที่หลังจะเอาสตางค์มาลบกับบาทได้ไหมคะไม่ได้นะคะ นักเรียนห้ามลืมเลยก็คืออะไรคะ 1 บาทเท่ากับ 100 สตางค์นั่นเอง ใครที่ยังจำไม่ได้นะคะ ก็กลับไปทบทวนหน้า 200 นะคะ เงินเหรียญเงินบาท เงิน การแลกเงิน การแลกเหรียญ การแลกธนบัตรใน 2 ชั่วโมงในช่วง การแลกเงิน ในชั่วโมงวันศุกร์ที่แล้ว แล้วก็ชั่วโมงวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ การ แลกเงิน ใครยังจำไม่ได้ให้กลับไปทบทวนความรู้นะคะนักเรียน โอเค มาดูหนังสือหน้าที่ 225 เขาบอกว่าไง ให้แสดงวิธีการหาคำตอบ คำว่าแสดงวิธีการหาคำตอบเนี่ย มันจะต้องมีคำว่าวิธีทำ แล้วก็ต้องมีหน่วยตามที่เขากำหนดให้นะคะ นักเรียนจะมาใส่ตัวเลขบวกลบกัน แล้วก็ไม่ใส่หน่วยอะไรเลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะคุณครูก็ไม่ทราบว่านักเรียนจะใส่หน่วยเป็นอะไร จะใส่ คุณครูก็จะไม่ทราบด้วยว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหาที่เรียนมาหรือไม่ สำหรับคนที่ไม่ใส่นะคะ ในชั่วโมงก่อนๆ เวลาคุณครูเก็บคะแนน คุณครูก็จะหักคะแนนในส่วนนี้ไป เพราะว่านักเรียนบอกรายละเอียดไม่ครบนั่นเอง โอเค มาดูโจทย์กัน 504 บาท 50 สตางค์ บวกกับ 378 บาท 75 สตางค์ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ หน่วยของเรามีบาทกับสตางค์ ก็คือการที่เราเรียนเรื่องเงินแบบใช้จุดไปจำได้ไหม ก็คือจำนวนเต็มที่อยู่หน้าจุดเนี่ยตามด้วยคำว่าบาท แล้วก็หลังจุดก็คือตามด้วยคำว่าสตางค์นั่นเองในการอ่านนะคะ ก็คือเป็น 504 บาท 50 สตางค์นั่นเอง ต่อมาอันนี้หน้าจุดนะคะ ก็จะเป็นบาท หลังจุดก็จะเป็นสตางค์เช่นเดียวกัน ก็เป็น 378 บาท 75 สตางค์นั่นเอง ทำการบวกกันค่ะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลัก10บวกหลัก10 5บวก0ได้5 5บวก7ได้12 ใส่12ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่งไปทด มีคนทด แล้วบวกมาให้คุณครูผิด นักเรียนไม่ต้องไปทดนะคะ เดี๋ยวค่อยไปบวกที่หลัง เพราะมีคนทดนะคะ เรียนออนไลน์นี่แหละ ไม่ได้มาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน คุณครูตรวจดู เขาทดมาแล้ว เขาใส่ตำแหน่งในการทดผิดไปทด แล้วก็บวกกันไม่ครบ คำตอบที่ได้ก็ผิด งานชิ้นงานก็คะแนนน้อย นักเรียนก็ไม่ต้องไปทดนะคะ ใส่แบบที่ครูแจ้งในคลิปเลย 8บวก4เท่ากับ12 ใส่2 ทด1 7บวก1เป็น8 5บวก3เป็น8นะคะ ทีนี้เรามีความสัมพันธ์ ของเงินบาทอยู่ ซึ่งอะไรคะ 100 สตางค์เนี่ยมีมูลค่า 1 บาท นั่นก็คือตัวเลขในหลักร้อยเนี่ยก็คือ 100 เนี่ย เอาไปบวกกับจำนวนเงินบาท จากเดิมมีอยู่ 800 เท่าไหร่คะ 882 จำนวนในหลักร้อยของเราคือเลข 1 เอา 1 มาบวกเนี่ย หลักร้อยสตางค์เนี่ยก็คือมูลค่า100สตางค์เนี่ยเห็นไหม1ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ100ก็จะเป็น100สตางค์ซึ่ง100สตางค์มีมูลค่าเท่ากับ1บาทนั่นเอง ตัวเลขในหลักร้อยเรานำมาบวกนั่นก็คือเลข1 882บวก1เป็น883และจำนวนสตางค์ตัวหน้ามันเอาไปบวกแล้วเหลือตัวหลัง2ตัวก็คือเท่าไหร่คะ25สตางค์ดังนั้นต่อ883บาท25สตางค์นั่นเองสรุปกิจกรรมนะคะในหัวข้อที่7การบวกและก็การลบจำนวนเงิน ในการหาผลบวกหรือผลลบเกี่ยวกับจำนวนเงินเนี่ยค่ะเราสามารถทำได้โดยนำจำนวนเงินที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกกันหรือนำหน่วยเดียวกันมาลบกันนั่นเอง ในการลบกันนะคะหรือบวกกันเราก็จะเริ่มที่หน่วยสตางค์แล้วก็ทำการบวกลบบวกหรือลบในหน่วยบาทนะคะโดยทำสตางค์ก่อนแล้วมาทำบาทที่หลังนั่นเอง โอเคทุกคนมาดูแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ไปพร้อมๆกันค่ะหน้า158ข้อ1เขาให้นักเรียนทำอะไรหาคำตอบนะคะทำการหาคำตอบกันค่ะ เหมือนที่คุณครูแจ้งไปนะคะในการหาคำตอบของการบวกหรือการลบนะคะก็นำหน่วยเดียวกันมาบวกกันก่อนข้อ1มันเป็นบวกก็นำมาบวกกันก็จะเป็น0บวก5เท่ากับ5 7บวก5เท่ากับ12พยายามเขียนตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ9บวก6เท่ากับ15ใส่5ทด1ใส่ตัวทดด้วยเนาะบางคนไม่ใส่ก็ลืมบวกมาคำตอบก็ผิดนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะอย่าลืมบวกตัวทดด้วย7บวกตัวทดอีก1เป็น8บวกที่เรามี1ก็เป็น9 8บวก2เป็น10นั่นเองทีนี้มาดู จำนวนสตางค์ความสัมพันธ์ระหว่างสตางค์กับบาทก็คืออะไร100สตางค์เท่ากับ1บาททีนี้มีตัวเลขในหลักร้อยอยู่100ก็เอา1เนี่ยไปบวกกับจำนวนบาทก็จะเป็น 1,096 บาท จำนวนสตางค์ก็จะเหลือ25สตางค์ตอบค่ะ 1,096 บาท25สตางค์นั่นเอง ต่อมามาดูข้อที่เป็นลบกันบ้างก็ดูข้อ3กันค่ะทุกคน ทำการลบ25สตางค์ลบ75สตางค์ได้ไหมนะ ลบไม่ได้ดังนั้นต้องไปกระจายบาทมา จากเดิมมี 2,505 ก็จะเป็น 2,504 จากเดิมมีอยู่25สตางค์ก็จะเป็น125สตางค์เพราะ1บาทเท่ากับ100สตางค์100บวก25ได้125นั่นเองทำการลบได้แล้ว5ลบ5ได้0 12ลบ7เท่ากับ5 4ลบ9ไม่ได้ไปกระจายตัวเลขด้านหน้าเป็นเลข0ดังนั้นกระจายไม่ได้ก็ไปตัวหน้าอีก จาก5เหลือ4จาก0เป็น9จาก4ก็จะกลายเป็น14ทำไมเป็น9เหรอเพราะว่ามันต้องกระจายไปให้เลข4ให้เขายืมมาแล้วได้10ใช่ไหม10โดนยืมไปอีก1ก็จะกลายเป็น9นั่นเอง ทำการลบได้ละ14ลบ9เท่ากับ5 9ลบ5เท่ากับ4แล้วก็4ลบ9ไม่ได้ ก็จะกลายเป็น14แล้วตรงนี้ก็จะเหลือ1 14ลบ9เท่ากับ5และ1ลบ0เท่ากับ1ตอบ 1,545 นั่นเองแล้วก็50สตางค์ ตอบ 1,545 บาท50 สตางค์นั่นเองค่ะ มาดูข้อ2ต่อ หน้า159นะคะข้อ2ขอให้นักเรียนทำอะไรแสดงวิธีหาคำตอบแปลว่าจะต้องใส่ หน่วยนะคะหน่วยของเราก็จะมี บาท แล้วก็สตางค์ ใส่หน่วยไว้ให้เรียบร้อยทีนี้มาดู777 บาท 75 สตางค์รวมหมายถึง บวก รวมกับ 1,000 บาท 25 สตางค์เท่ากับเท่าไหร่เขียนไปเลย777 บาท 75 สตางค์ รวมก็บวกกับ 1,000 นะคะ ไม่ใส่ลูกน้ำก็ได้25 สตางค์ ทำการ บวกกันนะคะ5บวก5ได้10ใส่0ทด1เอง7บวก2เป็น9บวกทดอีก1เป็น10ใส่10เลยนะคะ ไม่ต้องไปทดนะคะนักเรียนพอทดบางคนเอา10ไปทดเลยไม่ได้นะคะ ใส่ไปก่อน ต่อมาทำการบวกหน่วยของบาท7บวก0เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7แล้วก็ใส่1ทีนี้เรารู้มาว่า100สตางค์เท่ากับ1บาทก็เอา ดังนั้นตัวเลขในหลักสตางค์เนี่ย แบ่ง ตัวเลขในหลักสตางค์เหลือ0สตางค์นั่นเอง แล้วก็ จากเดิมมี 1,777 เราต้องบวกอะไรคะบวก1เข้ามาก็จะเป็นหรือตอบ 1,778 นั่นเองทำการขีดเส้นค่ะ บรรทัดที่2ขีด1เส้นบรรทัดที่3ขีด2เส้นนั่นเองดังนั้นตอบ 1,778 บาท 0 สตางค์หรือไม่ใส่สตางค์นั่นเองต่อมาข้อ3 309 บาท 50 สตางค์มากกว่า199 บาท 75 สตางค์อยู่เท่าไหร่มากกว่าเป็นการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนใส่เครื่องหมาย ลบนั่นเองใส่หน่วยบาทและสตางค์ เรามีอะไรคะ3จำนวน309กับ199อะไรมากกว่ากัน309บาท มากกว่าก็เขียน309ก่อน309บาท50สตางค์ลบกับอะไรคะ199บาท75สตางค์ ทีนี้เวลาเราจะลบกัน50ลบ75ได้ไหมไม่ได้ก็ต้อง กระจายข้างหน้าจากเดิมมี9ก็เหลือ8จากเดิมมี50ก็จะกลายเป็น150นั่นเองเอา100มาบวกนะคะ1บาทเท่ากับ100สตางค์ ขีดเส้นให้เรียบร้อย ทำการลบกัน0ลบ5ไม่ได้ก็ไปกระจายมากลายเป็น10จาก5มีอยู่ กลายเป็น4นะคะ10ลบ5เท่ากับ5 14ลบ7เท่ากับ7 8ลบ9ไม่ได้กระจาย จาก3เหลือ2จาก10กลายเป็น9จาก8กลายเป็น18 18ลบ9เท่ากับ9 9ลบ9เท่ากับ0แล้วก็2ลบ1เท่ากับ1ตอบ109 75สตางค์109บาท75สตางค์นั่นเองค่ะ ดังนั้น และหน้าสุดท้ายนะคะให้ทำการ จับคู่ค่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนโยงจับคู่ก่อนที่นักเรียนจะจับคู่กันนะคะนักเรียนต้องหาคำตอบก่อนนะคะว่ามันได้เท่าไหร่785บาท50สตางค์มากกว่า598บาท75สตางค์อยู่เท่าไหร่ ทำการลบกันนะคะมากกว่าเป็นการเปรียบเทียบทำการลบกัน คิดในเศษกระดาษ ก็จะกลายเป็น700ข้อ1เอาสมุดคณิตศาสตร์ด้านหลังนะคะมาคิดได้เลยค่ะ785บาท50สตางค์ลบกับ598บาท75สตางค์ จาก5ก็กลายเป็น4จาก50ก็จะเป็น150เป็น10เป็น14นั่นเอง10ลบ5เท่ากับ5เป็น75 4ลบ8ไม่ได้ไปกระจาย7ก็ลบ9ไม่ได้ก็กระจายอีกก็เป็น6เป็น10 7เป็น14 โอเคมา 14 ลบ 8 เท่ากับ 6 17 ลบ 9 เท่ากับ 8 แล้วก็ 6 ลบ 5 เท่ากับ 1 เท่าไหมคะ ไม่เท่า นักเรียนก็เขียนไว้ก่อนค่ะ เป็นอะไรเอ่ย 186 บาท 75 สตางค์ ซึ่งไม่ตรงกับข้อไหนนักเรียนก็หาข้อต่อไปค่ะ ลองดูซิ ต่อมาข้อ 2 ข้อ 2 บอกว่าไง 999 บาท 50 สตางค์ รวมกับ 217 บาท 75 สตางค์ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ทำการรวม กันนะคะ นักเรียนเขียนวิธีทำ 999 บาท 50 สตางค์ บวกกับ 217 บาท 75 สตางค์ 0 บวก 5 ได้ 5 7 บวก 5 เท่ากับอะไรคะ 7 บวก 5 เท่ากับ 12 ใส่ 2 ทด 1 นี่นั่นเอง 9 บวกตัวทด 1 เป็น 10 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 9 บวกตัวทด 1 เป็น 10 11 ใส่ 1 ทด 1 9 บวก 10 11 9 บวกทดอีก 1 เป็น 10 บวกอีก 2 เป็น 12 นั่นเอง ซึ่งตรงกับข้อ 1 แล้วก็โยงเส้น แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ทำข้อที่เหลือให้เสร็จเรียบร้อย นั้นสรุปกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คือ หัวข้อการบวกและการลบจำนวนเงินนะคะ ก็คือหนังสือคณิตศาสตร์หน้า 223 จนถึง 225 สิ่งที่ได้เรียนรู้คือการบวกและก็การลบจำนวนเงิน แบบฝึกหัดหน้า 158 ถึง 160 นั่นเองค่ะ ขอให้เรียนตั้งใจในการทำแบบฝึกหัดนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้